ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกม Etheria Restart ครับแล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาลงนะครับใน dungeon ของ DokiDoki นะครับ มาตรงนี้ครับจะมี dungeon DokiDoki นะครับมาวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกหมดเปลือกนะครับว่าตัวของทีมที่ผมจัดเนี่ยเราก็ใช้ผ่านเนี่ยในDokiDoki นะครับชั้นที่สี่นะครับที่สามารถ auto ได้นะครับแต่มันจัดทีมเป็นแบบไหนและแต่ละตัวเนี่ยรีวิวเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมตอนเริ่มการอย่าฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม Etheria Restart ราคาถูกนี่แหละครับ Wisdom Top Up เติมถูกตัวเติมปลอดภัยแน่นอนสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม Etheria Restart ราคาถูกปลอดภัย no refund ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับสามารถกดเติมเกมได้เลยจ้า โอเคเพื่อนๆมา DokiDoki นะครับมาตรงนี้นะก็จะมีเซตหลักครับที่เราเนี่ยต้องฟาร์มนะครับแล้วก็สำคัญนะถือว่าเป็นเซต end game ก็คือเป็นเซตนี้นะครับเป็น Swift Rush ครับเป็นเซตที่บวก speed ที่เร็วที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็มีตัวของ Time Wave นะครับซึ่ง Time Wave เนี่ยถ้าเราใส่ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นเนี่ยนะครับมันจะเริ่ม turn มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะลด cooldown skill ของ Animus ลงหนึ่ง turn นะครับบอกเลยว่าโคตรดี ถ้าสมมติว่ามันถึง turn ของตัว Animus ใส่ speed ใช่ป่ะแล้วถ้ามันมีโอกาสนะครับในส่วนของตัวลด cooldown นะครับถ้ามันเป็นลด cooldown ulti เนี่ยโอ้โหจำว้าวเลยนะหรือว่าลด cooldown ท่าอื่นอย่างทุกท่าเร่ง speed ของลิลลี่นะครับหรือว่าท่าแช่แข็งของมิโออะไรเงี้ยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับเซตนี้หมายความว่าเราต้องฟาร์มนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าทีมที่ผมใช้นะครับใช้ตัวอะไรบ้างแล้วก็ของแต่ละใส่ของใส่แต่ละอย่างเนี่ยนะครับมีเทคนิคแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
風見和代、行きます。
โอเคครับผมมาตรงนี้ดูกันว่าใส่อะไรบ้างนะครับมาตรงนี้นะฮะเราก็ใส่มาเป็นตัวของแมสอ่ามาอ่าแมสไซอานะครับมีเฟย่านะครับมีตัวของหลิงนะครับแล้วก็มีครอสนะครับกับตัวของน้องอะไรวะเนี่ยคาซุโยะ
誰も遅刻してないわよね。
นะครับก็จะใส่เป็นห้าตัวหลักนี้นะครับซึ่งแต่ละตัวมีหน้าที่ต่างกันตรงนี้นะครับคือแมสไซอาเนี่ยเป็น damage หลักนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีแมสไซอาเพื่อนๆจะใส่เป็นตัวอ่า damage อย่างตัวลิโมชาก็ได้นะครับซึ่งลิโมชาเนี่ยเป็นตัว damage ที่เหมาะสมที่สุดใน dungeon ของ DokiDoki ละกันนะครับสำหรับริโมชาเพราะว่าตัวของน้องเนี่ยก็จะเป็นสายสีเขียวนะครับซึ่งสายสีเขียวเนี่ยมันจะชนะทางสายสีน้ำเงินอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะเพราะอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นธาตุสีน้ำเงินนะครับทำให้รับ damage แรงขึ้นนะครับในการใช้ริโมชานะแต่ผมขี้เกียจปั้น นะครับผมก็ใช้ตัวของแมสไซอา
次はドイツだ。
นะครับเป็น damage หลักนั่นเองนะครับต่อมาเฟย่าครับเฟย่าทำหน้าที่ในการที่จะ buff damage นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก attack เปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าจะเป็นพวกเพิ่ม damage ที่ได้รับนะครับของฝั่งศัตรูนะก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage มากขึ้นนั่นเองนะครับตรงหลิงครับเราใช้มาเป็นตัว heal นะครับก็จะมา heal ช่วยทีมนะเวลาเพราะว่าจริงๆตัวของ DokiDoki นะมันเป็น dungeon ที่ต้องใช้เวลาในการตีนะครับเพราะว่าบอสมันก็จะถึกขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะต้องมีใส่ตัว heal ไว้หนึ่งตัวเพื่อที่จะรับตีนนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้อ่าเรายืนอยู่ได้ด้วยนะครับอีกหนึ่งตัวครับครอสครับครอสก็ใส่มาเพื่อที่จะอ่าทำให้ ตัวละครเนี่ยนะครับ boost speed ขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ทำเอ่อทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยช้าลงนะครับแล้วเราก็เปิดก่อนด้วยแล้วก็ตัวของลดเกราะนะครับหลักๆก็จะมีเรื่องลดเกราะด้วยนะครับและอีกหนึ่งตัวสำคัญครับที่ขาดไม่ได้เลยครับคาซุโยะร่าง เอส อาร์ นะครับตัวนี้สำคัญมากๆผมใส่ผมปั้นแค่สี่ดาวนะครับจริงๆอาจจะปั้นห้าดาวก็ได้เพื่อที่จะให้มันถึกนะแต่ว่าผมปั้นแค่สี่ดาวซึ่งคาซุโยะเนี่ยหลักๆครับทำหน้าที่ในการ stun อีกฝั่งหนึ่งนะครับหรือว่าเสกหลับนั่นเองนะทำให้ตัวละครเนี่ยมันไม่สามารถขยับได้ครับแล้วมันจะโดนข้าม turn ฟรีไปเลยซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีสำหรับตัวของคาซุโยะนะครับเพราะว่ามันก็สำคัญมากๆใน dungeon นี้ key man หลักๆเนี่ยคือตัวนี้เลยนะครับคาซุโยะเนี่ยเองนะครับต้องใส่ทุกคนนะโอเคผมมาเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัวของละกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยของ stat ประมาณเท่าไหร่นะที่เรามาลงชั้นนี้แล้ว auto พอไหวเนี่ยนะฮะก็จะมีแมสไซอาร์ครับ crit rate อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ crit damage อยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ attack อยู่ที่ สามพัน นะครับก็จะเป็น หก ดาวอัดเต็มแล้วสำหรับแมสไซอาร์นะครับตัว heal นะครับตัวของหลิงเนี่ยเราก็ใส่มาเป็นเลือดเนี่ยบวกประมาณสี่หมื่นสามพันนะครับแล้วก็จะมีสายเลือดล้วนๆเลยนะครับเซตที่ใส่ก็จะเป็นเซตแบบเซตเลือดล้วนๆนะครับส่วนแมสไซอาร์ก็ใส่เป็นเซตอ่าตัวของออสล็อตกับเซตคีนไอนะครับ
言葉で表せないものを私の歌声に込めて。
combo ครบกันหมดแล้วนะครับตรงนี้นะแล้วก็ตัวของเฟย่านะครับเราใส่เป็นเซต speed
一緒に夢へ入りたいの？
นะครับก็จะเปิดก่อนนะ speed ประมาณเก้าสิบเจ็ดนะครับมีเอฟเฟกต์แอคติดไว้ด้วยเพื่อที่จะให้ติด
言っておくけど、夢の中って危険なのよ。
อ่าตัวของรับ damage มากขึ้นนะครับอะไรอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของครอสครับเราใส่มาเป็น
厳しい顔しないで。
อ่า เลือดนะครับเลือดเยอะนะครับแล้วก็ speed เร็วสุดนะครับก็จะใส่ตัวของ
笑って笑って。
Time Wave นะครับ speed เร็วสุดเลยส่วนเชลเราก็ใส่มาเป็นเชลกิกะไบต์นะครับก็จะเพิ่มโอกาสในการที่ออก turn เยอะนะครับ boost turn ได้อะไรประมาณนี้นะครับต่อมาครับเป็นตัวที่เราสำคัญมากๆครับตัวของคาซุโยะ
空気を正すことが私の責務よ。
นะครับร่างนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะซึ่งเชลเนี่ยหลักๆเนี่ยจะใส่เป็นเชลบวก speed ก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นเชลเพิ่มความถึกก็ได้อ่ะก็เพิ่มความถึกเหมือนกันอ่าใส่แต่ว่าใส่เชลเพิ่มความถึกมันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันโอเคมันสามารถ gen โล่ให้ตัวเองรอดได้นะครับเพราะน้องก็ไม่ได้อ่า stat เยอะ อะไรขนาดนั้นเพราะเราไม่ได้ปั้นถึง ห้าหก ดาวนะครับใส่แบบนี้ก็ได้นะโอเคเอามาประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าว่าโดกิโดกิเวลา auto เนี่ยภาพมันจะเป็นประมาณไหนนะครับในส่วนของทีมผมที่ผมจัดมานะครับย้ำในเรื่องเชลอีกทีนึงนะครับเชลอันนี้ผมใส่มาเป็นอ่าตัว damage นะครับเชล damage นะก็จะใส่ไปเป็นไอ ไวแฟงนะครับอ่าตัวนี้ใส่ไวแฟงนะครับส่วนเฟย่านะครับใส่ตัวอาร์ติสันนะครับก็จะเพิ่มอ่าโล่ป้องกันนะครับตัวอ่าหลิงนะครับใส่ซูเปอร์โนวานะครับเพิ่มทำให้ heal ได้แรงขึ้นนะครับมีโอกาส heal ได้แรงขึ้นแล้วก็ตัวของครอสครับใส่มาเป็นกิกะไบต์นะครับแล้วก็ตัวของคาซุโยะใส่มาเป็นตัวอาร์ติสันนะครับก็จะเป็นเพิ่มเกราะนะใส่ตัวเพิ่มเกราะไปสองตัวเพื่อที่จะรับ damage โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าตอนที่สู้เนี่ยจะเป็นไงบ้างนะครับเราก็ auto ไปเลยนะครับตรงนี้ก็ครอสครับก็จะทำหน้าที่ในการเจาะเกราะนะครับแล้วก็ลด speed อีกฝั่งหนึ่งนะทำให้เราได้
砕かれた夢が叫んでいる。
เอ่อแทงก่อนนะครับแล้วก็เฟย่า buff ulti มา
一緒に耳を傾けて。
ulti นะเพิ่มความแรงแล้วนี่เสกหลับอือหือสามมันติดเราฟาดแทงทิมมาก่อนเลยโอ้โห ทีมมาก่อนดอกนี้หายไปหนึ่งศพนะท่านผู้ชมจังหวะนี้แล้วก็โดนไล่ ulti มาโอเคจิ้มไปอ่าฮิวไป
海の
มาน้องหลิงฮิวนะครับน้องหลิงฮิวนะตรงนี้ อ่ะ ดอกนี้นะครับตตีไป นะครับจังหวะนี้ตีรัวๆตีเน้นๆ ไปฟันนะครับ น้องทวินเทลเนี่ยจะทำหน้าที่การเสกหลับนะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโดนโดนเราเล่นนะนะครับก็จะมีโอกาสที่จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยหลับแล้วก็โดนข้ามข้าม turn ฟรีได้นะครับ มาตีมาเร่ง turn จิ้มจิ้มจิ้ม ฟันฟันอืม เหลือตัวเดียว นะฮะเหลือตัวเดียว มาตรงนี้มึงอย่าไปใช้ถม skill อะไรเยอะนะตัวเดียวแม่งเอาให้มันตายดิน้องชาย อ่ะตีไป
違反
โอ้โหมึงเสกหลับใส่ตัวเดียวเรียบร้อยเลยกูแล้วก็แทงติโอ้โห timing กู <laughs> timing ไม่ค่อยจะเอื้อสักเท่าไหร่แทนที่จะได้เก็บ ulti เก็บหลับอะไรไว้ใช้แต่ไม่เป็นไร
今こそ
พอยของเราคือต้อง auto นะครับนะเพราะเราคือ
夢立ちの時よ。
auto ให้ผ่านนะซึ่งมันก็มีโอกาสทั้งผ่านแล้วไม่ผ่านบ้างอะไรบ้างนี่ปกติของเกมนะ อ่าโอเคตีไปเลย นะตีไป อ่ามานี้ buff เกราะ buff เกราะจิ้มนะ buff เกราะเราจิ้มหลับไปหนึ่งศพหลับไปหนึ่งตัวไม่ได้หนึ่งศพหนึ่งตัว เร่ง turn มา buff defense ฟันฟันหายไปหนึ่งศพเลยเรียบร้อยฮะหนึ่งศพดอกนี้ นะครับคือจริงๆเนี่ยตัวของน้องทูวินเทลเนี่ยนะครับเรา ถ้าเราปั้นดีๆหน่อยสักห้าดาวเนี่ยก็เล่นได้เลยนะครับนี่ผมปั้นไปสี่ดาวเองไม่ได้ปั้นเยอะไม่ได้เสียทรัพยากรอะไรเยอะนะฮะอ่ะตีมามันก็มีโอกาสทั้งผ่านด้วยแล้วก็ไม่ผ่านด้วยนะบางทีเรา auto ก็อาจจะไม่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันก็อาจจะมีแบบจังหวะ timing ไม่ค่อยดีด้วยก็อาจจะมี
歌いなさい。
อ่าแพ้ได้อะไรประมาณนี้แต่เป็นปกติของการ auto อยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็ auto ไงให้ผ่านอ่ะแล้วดูดูฮะตรงนี้หลับเลยทั้งทีมครับอันนี้คือจุดเด่นของน้องทวินเทลเลยนะถ้าวันนี้
罰からは逃げられないわよ。
timing อาจจะไม่ติด cri บ้างอะไรเงี้ยเพราะผมเล่น cri แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะมันติดแทงไม่ติด cri อะไรแบบนี้ก็อาจจะโดนเหมือนกันอ่ะแล้วก็แทงบ้างแล้วบั้มมันจังหวะนี้โอ้โหโอ้ยโอ้ยนี่นี่อย่างเนี้ยตีไอโตฮิวผมโดน stun นะก็มีสิทธิ์รอบนี้มีสิทธิ์ <laughs> ดูว่าไหวหรือเปล่าอ่ะเธอไหวพอดีอ่ะฮิวมาพอดีอ่ะเรียบร้อยเลือดเต็มเหมือนเดิมหวานหวาน
砕かれた夢が叫んでいる。
buff แบบเต็มพิกัดนะฮะเต็มตัวเก็บหนึ่งศพได้แน่นอน
一緒に耳を傾けて。
อ่าเมื่อกี้เสกหลับไปชิวๆหลับไปอีกหนึ่งดอกนะครับแล้วก็ฟันฟันเลยเรียบร้อยหายเหลือสามตัวด่านนี้สบายๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพ auto นะเนี่ยเวลา auto ทีมนี้ก็เป็นประมาณนี้แต่ถ้าใครมีลิโมชาเนี่ยก็จะชิลกว่านี้เพราะว่าน้องเนี่ย skill เอ โอ อี ประมาณสองท่านะครับ นะฮะทั้งท่า ulti ด้วยแล้วก็ท่าสองด้วยเนี่ย skill เอ โอ อี ทั้งคู่นะก็ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะเก่งนะครับใครที่ปั้นลิโมชาเป็น damage หลักนะฮะก็ให้ใช้ลิโมชาก็จะดีกว่าแมสไซอาร์นะเพราะแมสไซอาร์มันก็เป็น damage แบบ tier รองนะครับถ้าเป็นบูธของ DokiDoki เนี่ยแมสไซอาร์มันแบบ damage tier รองอ่ะแล้วน้องทำหน้าที่แล้วหลับเลยสามตัวนะครับโอ้โห
この歌は。
ทำให้ข้าม turn ไปชิวๆนะนี่เราซื้อ turn ได้เลยครับเพราะว่าสามตัวเนี่ยหลับชิวๆอ่ะแล้วแทงเลยจังหวะนี้ข้าม turn ฟรีเรียบร้อยครับโอ้โห นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูดิว่าได้ของดีหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ได้ของดีหรือเปล่า มา DokiDoki buff มาแล้ว เอาแล้วก็ฮิวเรียบร้อยครับโอ้โหโอ้โห
この歌を
แล้วได้ของขี่ขี้เกียม
勝利に捧げます。
<laughs> ได้ของขี้เกียมนะครับสองขีดนะครับเป็น Time Wave นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ โอเคครับผมและนี่คือการรีวิวนะครับ การจัดทีมนะฮะ auto นะครับ ทีมแมสไซอาร์นะครับสำหรับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่
風見和代、
อยากดูเป็นแนวทางครับ
行きます。
ก็ดูได้เลยนะครับ ผมก็บอกได้หมดค่อนข้างที่จะละเอียดนะ แต่ละตัวใส่ของยังไงเป็นอะไรไงบ้างนะครับ ก็สามารถไปทำตามกันได้นะครับ เออจะบอกลืมบอกอีกนิดนึงนะครับ น้องตรงนี้นะครับคาซุโยะเนี่ยต้องอัพ ulti เต็มนะครับ อันนี้ก็จะเป็น key นะ ผมลืมบอก key ก็ต้องอัพ ulti เต็มนะครับ อันนี้ต้องอัพ ulti เต็มนะ จะมีการลด skill ลงหนึ่ง turn ด้วย แล้วก็จะเสกหลับได้บ่อยนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะฮะให้อัพเยอะๆนะครับ จะได้เสกอัพเสกหลับได้บ่อยๆ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ห้ามพลาดนะครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่ได้อัพอะไรเยอะนะ ไม่ได้อัพเลยนะ พวก ulti อะไรพวกเนี้ยเนี่ยไม่ได้อัพเลยครับ ไม่ได้อัพเลย ก็จะอัพแต่ตัว damage นะครับ อย่างแมสไซอาร์เนี่ยก็จะอัพ ulti เต็มนะครับ เป็นปกติของตัว damage ที่ทุกคนต้องอัพอยู่แล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ อย่าลืมไปอัพอาคาซุโยะนะครับ key หลักเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ